ปลานิลประมาณสิบกว่าตัวครับ ช่วงบรรยากาศรอเข้าบ่อครับ ตอนนี้ นักกีฬามากัน ทีมงานเชียงรายฟิชชิ่งครับสามคน
ครับไปยืมเลยครับ ทหารนะครับ
ครับช่วงนี้ก็
แต่เบอร์สามสี่มีคนอยู่เด้อ
เข้าหมายครับ
เบอร์สามสี่มีมีมีเจ้าอยู่
เข้าหมายกัน
เก็บตังค์
ทำที่วัดหัวเด้อ
พูดหรอรถกับยูไลพูดแบบเดียวเนี่ย
ก็รถเข้าไปเป็ดเอามาอย่างเพ่เอ้ยลุงนี่
อาหารวันนี้ครับตัวนี้ครับตัวนี้ครับน้องบอย
เดี๋ยวผมขโมยมามาขโมยครับ
อ่านี่ครับผงชิ้นเกี่ยวเขียวสาหร่ายนะครับตัวใหม่ของเชียงรายฟิชชิ่งนะฮะ ก็ผสมน้ำนะครับหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ หนึ่งต่อหนึ่งแล้วก็เขย่าเขย่าฮะ เสร็จปุ๊บผงตัวผงจะจับตัวกันเป็นวุ้นนะฮะ เป็นคล้ายๆวุ้นนะฮะเป็นชิ้นเกี่ยวด้านในนะฮะด้านนอกเราจะใช้อาหารนะครับเนี่ยประมาณนี้นะครับ ครับถ้าน้ำเยอะไปเราก็สามารถบีบได้นะฮะบีบออกได้ นี่น้าเวฟตกเป็นยังไงครับน้าเวฟ
นี้จะตก balance ก่อนนะครับ เช้าเช้านะครับ
คันระยะ
ระยะสามเก้าครับ
สามเก้า
ครับผม
ดูนะครับ
ใช้ท่อกันตะกัวอาจจะใช้สามอาการครับสามตายครับตามคลิปครับลองดู อันนี้บอเมา
ทีมงานนะน้องเอก แอล พี จี วันนี้ตกเป็นยังไงครับน้อง
ตกแบบ balance ก่อนนะครับเช้าๆนี้ครับ
อ่าน้องตก balance ครับระยะสองเจ็ด เหมือนกันฮะ
คันใหม่ด้วยนะครับ
คันใหม่ <laughs> เอาคันใหม่มาลองจามครับลองจาม
ตามครับ
อ่าช่วงนี้ก็ ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ ส่วนผมวันนี้ก็ใช้คันระยะสองเจ็ดนะฮะไปก่อนนะครับช่วงเช้านะครับ ช่วงเช้า ตั้งแบบ balance ครับตั้งห้าตกสอง นี่น้ำวิบใช้อะไรฮะ
ฟ้าเขียวส้มครับ
ฟ้าเขียวส้มนะครับรวมกัน
ตอนนี้สูตรตัดครับพาสูตรพาครับ
สามอย่าง ตัดฮะ สุดผ่าอ๋อผสมฟ้าไปก่อนนะเดี๋ยวก็เอาเขียวเขาตัดนะครับ
เดี๋ยวตัดหน่อยนิดหน่อยครับ
ก็ เขียวชิ้นด้วยผงเหมือนเดิม
ครับ
ผงเขียวชิ้นนะฮะเขียวสาหร่ายนะ ตัวเดิมนะของเชียงรายฟิชชิ่ง อันนี้มาดูนะครับผลงานบ่อเหมาทริปต้นปีนะครับต้นปี ของเชียงรายฟิชชิ่งครับตอนนี้มากันสามคนเนี่ยสองเขียว
ครับ สายเหมาต้องมีนะจ๊ะ
ๆตีเป็นผงอย่างนี้นะ
ผงครับน้ำเว็บตีผงก่อนครับ
ตีผงนะครับ
เราใส่ชิ้นเกี่ยวด้านในนะครับอันนี้เป็นการโรยตัวด้านนอกครับ นี่
นี่ส่วน ตัวเกี่ยวชิ้นข้างในเราใช้ เนี่ยผงเกี่ยวชิ้นเขียวสาหร่ายนะของเชียงรายฟิชชิ่งตัวใหม่นะครับ ตัวนี้มีโปรโมชั่นนะครับ ส่ง
ส่งผลงานเข้ามาครับเว็บมีเว็บมีคันที่หรือแจกให้นะครับ
ส่งผลงานเข้ามานะฮะ อ่ามีคันชิงหลิวแจกนะครับก็ผสม
ใช้ไม่เยอะครับนิดหน่อยครับ
ใช้ ใช้นิดเดียวนะ ผสม
นิดเดียวครับ
ผ่าเข้าไปกับน้ำแล้วครับ
กับน้ำ นะครับ คนคนคนครับ แค่นี้ก็ได้แล้วนะฮะ ผมจะเกี่ยวด้านในเลยนะครับ
นี่ ชิ้นเกี่ยวด้านในครับ
เนี่ยแค่นี้นะครับวันนี้
นี่ครับ
รอชมผลงานนะครับ
โอเคครับ
ทางออกตีเลยวะ
อ่ะนี่ ใส่เกลียวชิ้นด้านในครับ ด้านในแล้วก็ ตัวอาหารครับ
อย่างก็เยอะเติม
โอเคครับ
กระชังได้พอแล้วนี่ไม่ได้จอมเมื่อนี่หัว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 เนอะ โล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 อย่างนี้เนอะ อย่างเป็นนั่นน่ะเนาะ
ลุดลุดลุด ลุดลุดลุด
ไอ้
แต้มแรกมาแล้วครับ จะหลุดจะหลุด แต้มแรกครับ อ้าวน้องเอกครับ แต้มแรกมาแล้วครับน้องเอกครับน้องเอก แอล พี จี ของเราแต้มแรกมาแล้วนะ ส่วนนเวฟครับตอนนี้นเวฟยังไม่แตกครับ แต่หากันต่อไป แต้มสองครับ นาเวฟครับนาเวฟไปแล้วหนึ่งตัว แต้มสามแล้วครับ สามครับ แตกอีกแล้วครับ กินเรื่อยๆ นิ่ง ครับช่วงสายๆนะครับปลาก็เริ่มลอยหัวครับเริ่มไม่กินตรงพื้นนะครับก็ขยับมาเล่นห้าสี่นะฮะตกลอยนะครับ ลอยกุ้งนะครับเพราะว่าอาหารไม่แตะเลยนะฮะ ช่วงสายๆมาเงียบครับเงียบ
หายมาเงียบแล้วครับ
เงียบครับ ช่างลุงเป็นไงครับช่างลุงได้อยู่เนาะพักเบรกครับกินข้าวกันก่อนครับช่วงนี้อย่างไรฟิชชิ่งเราปลาดุกปิ้งครับ
ครับสวัสดีครับผม
กินปลาดุกตายครับ
ขายปลานิลซื้อปลาลูก
ขายปลานิลซื้อปลาดุกครับแมตช์วันนี้ครับไม่ปามนะครับโอ้โห ปลานิลประมาณสิบกว่าตัวครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ฮะ
ใจเย็นป้าจะได้ไปเดี๋ยวอยู่
กับนี่ครับซองส้มของเชียงรายฟิชชิ่งครับวันนี้ที่ใช้ตกในวันนี้นะครับ เนี่ยถือว่า ไม่ปามครับถือว่าโอเคอยู่นะ แต่ตอนนี้นะครับเจ้าบ่อใจดีนะครับ บอกว่าปลาไม่กินให้ ทอดแหได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะมีการลงทอดแหนะแล้วก็ลากอวนกันนะครับ เอาปลามาแบ่งกันนะครับเจ้าบ่อโคตรใจเลยครับใจถึงจริงๆครับเจ้าบ่อแม่จันนะครับน้องแนนนะครับบ่อน้องแนน อ่านี่ครับทอดแหเลยครับเจ้าของบ่อฮะใจถึงจริงๆครับ ก็เนื่องจากนะฮะมีน้าๆบางท่านก็ไม่ได้ปลานะครับเจ้าของบ่อเลยเห็นใจนะฮะก็เลยให้ทอดแหเลยนะฮะ ครับลงอวนกันแล้วครับตอนนี้
เย็นมันเย็นเงาป่ะ
สาม
ต้องสาว ได้นะนะเนี่ยข้าวแห้งมาใส่มันลุง มันแบบเจเนี่ยนะ ดีขนาดนี้
ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชม
เว็บแรงในเปลือกว่าอันนี้
ลากไปเรื่อยๆครับ
โอ้ยมั่งได้นี่เว้ย
ได้ทำไมมานะ
เป็นอย่างมันปามที่โดนแล้วแบบนี้นะ ปลาลิ้นปลาลิ้นโดด
แน่
มันน่ะ
เนี่ยไปไหนฮั่นโอ้
ก็บอกกูก็บอก
ที่ลมเหมือนกันแล้ว
น้ำคนเนอร์มันป่ามันอะ น้ำคนหัว
เอาก็ ปักแน่นๆก็ทำไมอ่ะ
ไปไหนมาแล้ววะ
ไหนไหนไหน โยกแล้วไป โอ้ยขี้หมูนะเนี่ยไปลากมา
งุ้มเลย
มาลากมา ไหลไม่ได้หรอ
นะถึงนั้นน่ะแกเนี่ย
ตัวตีนะเย่เนี่ยต้องหาบ้านโอ้
สองตัวก็ นี่วะ
หลายว่ามันอยู่
เนี่ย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 ใหญ่นะดำนะ แล้วน่ะเหมือนกัน
รถไป หลายไปใกล้ทีเดียวเว้ยหนามอ่ะ หมดแต่คิ้วจะแดงมัน
สองตัวละเดี๋ยวจะ
ไหลไม่ได้ไหลไม่ได้กู
อะไรนี่
ยกไปนี่
เรื่องป่าว่ะ
โอ้ถ้าอยู่ใกล้มันเรียบร้อยแล้ว
เนี่ย หินทรายนี่ สองตัวเนี่ย
ก่อนตัวไปว่ะเจ้า
โอ้หินตัวดู
หามนั้นเนี่ย
เอา
หนามนะ พูด
โอ้
กำมันอยู่นะเนี่ยเจอหนาม โอ้ผมฟังนี่กินด้วยเนาะ โอ้ย หางให้กันดีกว่า ป้อมดูเขาอะ ไม่อยู่
มีไซอ่ะ
ยิ่งไม่อยู่อะ ว่าได้บนไม่ได้ คุณมาไปพูดถูกเจ็ด นี่ไงอย่างนี้นะครับ เฮ้ย ไม่เป็นนี่ค่ะ โอ้นี่นะไปว่ะ เอาเลยเอาเลย หาหวานจับดับ โอ้ฟองตัวว่ะยำไม่ อ่ะเดี๋ยวจุดได้ก่อนนี่ อันนั้นก็ตีไงอ่ะนี่อยู่กลางเฮ้ยกลับตรงนี้ โอ้ย ไม่หวานอ่ะปวดนะมีอ่ะ มีอยู่นะจะไหลอ่ะ
มาอยู่ว่าพักจานนี่วะ
เฮ้ยอะไร
ญี่ปุ่นบนนี้พอใจสดๆดิ
นี่อย่างเดียวไอ้รู้ไหมฮะ
นี่ครับผลงานครับ
เจ็ดฝามีอยู่นะ
ปล่อยเคาะ ช่วยเขามาต้อมติ๊กอ่ะ
ต้มแหต้มแห
ต้อม
ต้มตีแหเข้ามาต้มตีแห
เออ
นี่ครับเจ้าของบ่อครับ <laughs> แน่นอนจริงๆครับ ให้เอาออก เอาออกหมดเลย <laughs> ตกปลาไม่กินครับ
เอาเลยเข้าเหลือ
น้องแนนบอก ทอดแห เอาอวนมาลากได้เลยนี่ฮะ <laughs> อ่า
มองใส่หมวกได้
ตัวกับอีวันเนี่ย
นี่หัวไปชุบหมวกในช่างลุงนะ
ออก วิดีโอต่อ
นี่ครับหัวหน้าทีม มีแพนด้าปลาแมว ช่างลุงครับ ไม่ลงน้ำครับ ไม่ยอมลงน้ำครับ มีหน้าที่เก็บปลาอย่างเดียว
พี่ลงเลยเนาะเดี๋ยวว่ากันเนาะ
ทุกบ่อครับทุกบ่อ
ครับสำหรับวันนี้นะฮะก็คงต้องลากันเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันทริปหน้านะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเหนือเมฆ ฟิชชิ่ง Channel ด้วยนะครับ